สรุปผลงานคณาจารย์ บุคลากรที่ได้รับรางวัล ประจำเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยทักษิณ ประกอบด้วย นายสุปกรณ์ กตาธิการกุล ดร.จิราพร ช่อมณี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิรมน จันทรชาติ นางสาวสุกัญญิกา สอนแสง นางสาวสุชัญญา รองเดช คณะวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการประกวดนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ระดับชาติ International Innovation and Invention Fair ในงาน E-Innovate International Innovation and Innovation Show สาธารณรัฐโปแลนด์ ผลงาน Simple Analysis of Alcohol Type and แอล โอ ที Device Trust Application on Smartphone อาจารย์ดร.พนิตาสุมาณะตระกูล คณะวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลชมเชย นวัตกรรมเชิงพาณิชย์ เอส ที เอส พี Innovation Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานการพัฒนาภาชนะเพาะชำต้นกล้า จากกากตะกอนบำบัดน้ำเสีย ในฐานะนักวิจัยที่เข้ารับบริการผ่านแผนงาน Industrial Research and Technology Capacity Development กลุ่มภารกิจอุทยานวิทยาศาสตร์ สำนักบ่มเพาะวิชาการเพื่อวิสาหกิจในชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ จัดโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ลำดับต่อไปเป็นการสรุปผลงานของนิสิตที่ได้รับรางวัลประจำเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้นายจารุพัฒน์วัฒนกิจ คณะศึกษาศาสตร์ ได้รับรางวัลผลงานสร้างสรรค์ ความสุขในความทรงจำ และได้รับคัดเลือกให้ร่วมจัดแสดงในนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ยอดเยี่ยม หกสี่ จัดโดยหอศิลป์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนายชนาธิปคงอ่อน คณะศิลปกรรมศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การเดี่ยวจะเข้ ระดับอุดมศึกษา นายปริญญาคงกระโชติ คณะศิลปกรรมศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การเดี่ยวของวงเล็ก ระดับอุดมศึกษา ในการประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีไทย และขับร้องระดับชาติ เสริมประสบการณ์ สืบสานสังคีตศิลป์ไทย จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานายภูริณัฐ พฤกษ์เนรมิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้รับรางวัลการนำเสนอดีเด่น เรื่องการเปลื้องเปลือย จิตใจมนุษย์ผ่านเรื่องเล่าในมนุษย์สองหน้าของอัลแบร์กามู กับผีอยู่ในบ้านของกนกพงศ์สงสมพันธ์ นายอัษฎาวุฒิชัยวัน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้รับรางวัลการนำเสนอดีเด่น เรื่องอัตลักษณ์ค่ายพัฒนาการอ่านการเขียนของสมาชิกกลุ่มนาครจากการประชุมหัดใหญ่วิชาการระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ สิบสอง มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ทีมปาล์มแพ็กเกจจิ้ง มหาวิทยาลัยทักษิณ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จากการแข่งขันแฮกกาทอน ยู ทู ที แฮกกาทอน สองพันยี่สิบเอ็ด ระดับภูมิภาค ภาคใต้ตอนล่าง ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล แบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ และเป็นหนึ่งในห้าทีม ตัวแทนของภาคใต้ตอนล่าง เข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติ จัดโดยสำนักส่งเสริมการบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม